ตาทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานจบ
สามมาพันหนึ่งค่ะพันหนึ่งไป
สาม
สิบสี่มาสิบสี่มา
สองหนึ่งไป
พึ่งแล้ว
ออกฐานตอนแรกหมุน แต่แล้วก็นำดาบรุนแรงเบิ่งเด้อมันแหงไปทั้งหน้าหนานะพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อดันเด้อเบิ่งซอยกันน้ำนี่ผมอยู่ตารางนี่แหละมีก็เห็นก็เอวเอาขึ้นเพื่อความสบายใจ
รอลุ้นกันไปครับลำดับแต่พูดพูดไหลลงพูดไหลแล้ว
ต้นย่อยหยดๆลงมาล่ะเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลอยแล้วครับ
เอาไปซะเออจบ เอาไปซะ จบ
เจ้าสัวหน่อยครับ สู้แล้วสู้บ่ไหว
สิบเจ็ดคะแนนไปเบิดได้เพราะว่าเพิ่นซิ่งรางวัลนี้
เจ็ดสิบคะแนนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ